สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ThxCom Channel นะครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ThxCom หรือคนนอกที่ยังไม่ได้รู้จักเรา ประเด็นคือคลิปนี้ผมอยากจะรีวิวยาง ซึ่งผมซื้อใส่เอง ผมไม่ได้ได้สปอนเซอร์นะครับ ไม่มีใครสนับสนุนเลยทั้งนั้น ซื้อใส่เองเพราะอยากลอง ทีเนี้ยผมหารีวิวก่อนที่จะซื้อยางตัวเนี้ยไม่มีไม่มีเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะ ซื้อมาลองแม่งเลย จะหนึบจริงไหม จะลั่นจริงไหม อยู่ในโค้งมันจะเฟี้ยวขนาดนั้นจริงไหม อย่างที่เขาคุยกันหรือเปล่า เพราะเวลาผม search เนี่ยทั้ง YouTube เอ่ย TikTok เอ่ยมันมีแต่ร้านที่ขาย มันมีแต่คนที่ขายนะครับ ไม่มีใครมาพูดถึง feeling ไม่มีใครมาพูดถึงว่าเออเฮ้ยมันดังยังไง มันนุ่มยังไง มันหนึบยังไง ไม่มีครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆลองซื้อมาใส่แล้วทำรีวิวกันแล้วกัน ให้ได้ฟังกันชัดๆ ให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า feeling ของยางรุ่นนี้มันคือยังไง ซึ่งคนที่เข้ามาดูนะครับ คุณอาจจะ search ชื่อยาง ชื่อรุ่น แล้วมาเจอหน้าผม ต้องบอกก่อนว่าผมคือช่องเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ช่องรีวิวรถ ไม่ใช่ร้านขายของแต่ง ไม่ใช่ร้านขายล้อขายยางนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถภรรยาผม รถเมียนั่นแหละ แล้วตอนแรกคือมันคือล้อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แต่มีโช้ค มี strut นะฮะ แล้วก็ ถึงเวลาหนึ่งอ่ะผมเอาไปทำการตัด ดี พี เอฟ อุด อี จี อาร์ แล้วก็ remap ทีเนี้ยพอทำ step นี้แล้วอ่ะม้ามันมาอีกประมาณ ห้าสิบ ตัวสำหรับ Mazda สอง ดีเซลล้อเดิมนะครับหน้ากว้าง ห้าจุดห้า ยาง หนึ่งเก้าห้า เกียร์หนึ่ง เกียร์สองอ่ะกระแทกแรงนิดเดียวแม่งฟรีฟึด ฟึดฟึดตลอดผมเลยรู้สึกว่ายาง comfort เอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แน่นอนเผื่อกระแทกคันเร่งหนีอ่าคันเร่งแซงผมกลัวมันจะแฟดแฟดแฟดทิ้งไปเปล่าๆก็เลยลองหายางดูแล้วกะว่าจะเป็นยางที่ไม่ต้องแพงมากในราคาสัก ห้าหกพัน อะไรเงี้ยผมโอเคชิวๆใช้สัก ห้าหก เดือนถอดทิ้งนะครับทีนี้ผมก็เลยไปเจอยางที่มีชื่อว่า LANDSAIL เป็นยาง Made in Thailand ยางไทยเลยครับแล้ววัยรุ่นสายซิ่งไม่รู้แหละจะรถเล็กรถกระบะอะไรยังไงผมก็ search ดูเอ้ยทำไมคนมันใช้กันเยอะจังวะแต่หารีวิวไม่ได้ผมก็เลยมาทำแบบนี้นะครับมันคือ LANDSAIL RK หรือว่า Lex King นะครับ RK ZERO เป็นแบบนี้ครับ ผมขอไม่พูดถึงเรื่องสเปคแล้วกันนะครับสเปคเนี่ยตามเว็บตามที่อื่นมีให้ดูเยอะแยะแล้วนะครับผมจะบอกแค่ว่าไซส์ที่ผมใส่คือ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า สเปค treadwear หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบเก้า วี นะครับเบรกยังเบรกดียังไงหนึบยังไงสเปคยังไงผมไม่พูดแล้วร่องยางของมันเป็น feel นี้บางคนก็บอกว่าซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Bridgestone ศูนย์ศูนย์สามมั่งอะไรบ้างนั่นแหละครับ feeling ลายยางมันจะเป็นแบบนั้นด้วยความที่ว่าร่องรีดน้ำน้อยนะครับร่องเกาะถนนใหญ่หมายถึงดอกนะครับดอกมันใหญ่ดอกมันกว้าง แล้วยางมัน treadwear ร้อยแปดสิบถามว่านุ่มไหมนุ่มครับจิกลงไปเนี่ยผมวิ่งมาประมาณห้าร้อยโลแล้ว จิกลงไปเนี่ยเล็บเข้าได้สบายนิ่มจริงแต่ที่ผมลองแก้มก็นิ่มด้วยถ้าเติมลมสามสอง สามสามเนี่ยเวลาโค้งเนี่ยมันอาจจะมีดิ้นนิดๆก็ไม่รู้บางคนก็โค้งหนักโค้งเบาแล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนตัวผมก็หนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่จังหวะแล้วแต่อารมณ์แก้มณตอนนี้ผมใส่เข้าไปที่สามสิบห้านะครับเลยทำให้แก้มแข็งขึ้นก็คือ oversize ในเรื่องของลมที่เติมเข้าไปนิดนึงส่วนหน้ายางลอยถนนต่อถนนกึกตึกตึกตึกเป็นยางที่นุ่มครับนุ่มเลย ดึงในโค้งสมมติโค้งลำลูกกาคลองสองก็แล้วกันร้อยเข้าไหวเข้าแบบไม่ต้องยกเลยครับกระแทกคันเร่งใส่ได้เลยเก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบเนี่ยฟุบเข้าไปเลยแต่ถนนต้องโล่งนะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อใครจะไปทำตามก็คิดให้ดีๆนะครับทีนี้อ่ะด้วยความที่มันนิ่ม มันหนึบโอเคครับมันหนึบจริงแต่บางจังหวะทางตรงผมกลับเจอสิ่งที่ผมก็งงเหมือนกันว่าจังหวะกระแทกเกียร์หนึ่งเกียร์สองจังหวะที่ torque มันมา torque รถมันมาเนี่ยฟืดฟืดอ่ะปิด traction นะครับมันมี feel ที่เป็นเหมือนกับว่ายังฟรีทิ้งอยู่นิดๆแต่มันจะไม่ได้ฟรีแบบแซกยาวไปอย่างนี้มันจะแซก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 เหมือนพยายามตะกุยพยายามอยู่บนถนนทั้งยางมะตอยและคอนกรีตทีนี้เรื่องเสียงเดี๋ยวไปฟังบนรถเดี๋ยวพาขับวิ่งจริงไม่รู้จะได้ยินไหมจะพยายามปิดการตัดเสียงของไมค์ด้วยนะครับก็คือเปิดรับเสียงแวดล้อมเข้าหมดเลยอ่ะไปขึ้นรถดีกว่าไปครับ ผมวนพื้นคอนกรีตก่อนนะดีเลยที่ตรงนี้เป็นพื้นคอนกรีต ได้ยินไหม เสียงมันจะเริ่มมาหลังความเร็วยี่สิบ อันนี้ไม่ใช่เสียงลูกปืนนะครับเสียงยางเลยครับ เนี่ย ผมยกคันเร่งเลยไหล แล้วเดี๋ยวผมจะไปสักสามสิบสี่สิบแล้วปล่อยไหลให้ฟัง นี่ สี่สิบ คอนกรีต ห้าสิบ น่าจะพอได้ยินนะ ว่ามันวื้อขึ้นมา เนี่ยคอนกรีตมันจะลั่นหน่อย ถ้าเป็นยางมะตอยมันจะเสียงเบาลงไปนิดนึงนะครับ แต่ RK Zero ตัวนี้สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันนุ่มน่าจะด้วยความที่เป็นยางใหม่อะครับเพิ่งลงพื้นอะยังไงมันก็นุ่มรอยต่อถนน มันเก็บดีนะผมว่า มันไม่ใช่ปักปักอะมันเป็นแบบดึบดึบ ดึบดึบตามสไตล์ยาง soft ลายแบบนี้ดอกแบบนี้ยังไงก็มีเสียง แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่า จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะผมมีชุดหนึ่งเป็น อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ เบากว่านี้ มันคนละเกรดคนละราคากัน อ่าเดี๋ยวพาออกไปลองดู ยางมะตอยกันบ้าง ไม่ได้โชว์ความแรงของรถนะครับเพราะว่ารถมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น สองดีเซลเทอร์โบมันเป็น feel ที่แบบขับสนุกต้นมาไว อ่ะฟังเสียงหกสิบ เนี่ยโค้งอ่ะผมชักแบบ ล่อนในโค้งได้เลยเว้ยแปดสิบ เก้าสิบก็ล่อนได้โค้งแบบกว้างๆอย่างเงี้ยสบายๆ อันนี้ยังเป็น คอนกรีตอยู่ แปดสิบ มันจะมี feel แบบ เสียงนะมันจะมีแบบพืดวืดแล้วบางทีบางความเร็วบางลายถนน <coughs> มันจะมีวืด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 เข้ามาบ้าง เนี่ยโค้งนี้จริงๆแปดสิบ เก้าสิบอะใส่ได้เลย กับอีกโค้งหนึ่งข้างหน้าตรงคลองสองก็ใส่ได้ เอออ่ะเดี๋ยวไป ตัดไปยางมะตอยกันบ้าง อ่ะเข้า ตรงสี่มุมเมืองนะครับ เดี๋ยวลงไปวิ่งเส้นอ่าหน้าเซีย วนสักรอบหนึ่งที่เป็นยางมะตอยดู ความรู้สึกผมคือถ้าวิ่งบนยางมะตอย จะเบากว่าคอนกรีตนิดเดียวไม่ได้ต่างจนแบบ เงียบขนาดนั้น นิดเดียวครับยังมีเสียงขึ้นอยู่อันเนี้ยเจ็ดสิบไหลเรื่อยๆ อ่ะแปดสิบ ช่วงแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยเป็นความเร็วที่ผมรู้สึกว่าเสียงยางไม่น่ารำคาญเป็นความเร็วระยะเดินทางนะครับ ก็ถือว่าโอเค อันเนี้ยความเร็วเก้าสิบ ยกคันเร่งไม่มีเสียงเครื่อง เติมคันเร่งหน่อย เก้าสิบ ยกคันเร่ง มียังไงก็มีเสียง เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า RK Zero เงียบ ผมว่าไม่เงียบ <coughs> เงียบแต่ละคนไม่เท่ากันลั่นแต่ละคนไม่เท่ากันแต่เมียผมก็ไม่ได้บ่นอะไรแค่ถามเฉยๆว่าทำไมมันดังถ้าวัยรุ่นเออเอางี้ดีกว่าเข้าประเด็นเลยถ้าวัยรุ่น ผมว่าเสียงเนี้ยรับได้ เพราะสมัยก่อนที่ผมผมเล่นรถจริงๆตอนปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดประมาณนี้สี่เจ็ด สี่แปดรถคันแรกที่ผมเล่นคือใส่ Potenza อาร์ อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นที่ผมใส่เนี่ย เสียงก็ดังครับ แต่ดังไม่ถึงขนาดนี้ มันดังพืดเบาๆแล้วมันดีอย่างคือ อาร์ อี อ่ะมันไม่มีหอนมันไม่มีวึ้ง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 ไม่มีแต่ตัวนี้มีแต่ถ้าเกิดความเร็วแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยเสียงวึ้งวึ้งวึ้งอ่ะมันจะหายไปมันจะไปเป็นเสียงวืดแทนถ้าวัยรุ่นอ่ะรับได้ผมเชื่อเลยว่าวัยรุ่นหลายๆคนรับได้ถ้าต้องการความถูกนะแล้วก็ต้องการความหนึบนะได้ในราคาเนี้ยได้อย่าไปเทียบกับ Potenza อย่าไปเทียบกับ Pilot Sport นะครับ อย่าไปเทียบกับ เอ ดี ศูนย์แปด นะครับอย่าไปเทียบกับตองหนึ่งไม่เอานะครับ <laughs> ราคามันคนละโลกกันเลย อ่ะมาต่อย ร้อยสิบ ประมาณนี้แหละ วัยรุ่นรับได้แต่ผู้ใหญ่ ผมไม่แนะนำเลย หรือว่าใครที่ชอบขับรถแล้ว ถึงคุณจะเป็นรถ ซิ่งก็เถอะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบเรื่องเสียงที่มันเข้ามาเลยอะยังไงตัวเนี้ยแม่งลั่นแน่นอนแต่ความ happy ของแต่ละคนมันต่างกันนะถามว่าผมโอเคไหมผมโอเคนะเว้ย ผมโอเคเลยกับกับเสียงที่มันเข้ามาประมาณเนี้ยผมได้ผมได้หมดแต่ กับเมียผม น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเดินทางสมมุติผมเดินทางไกลไปต่างจังหวัดบ้างขับทีนึงไปเมืองจันทร์เนี่ยสองร้อยห้าสิบกว่าโล ตลอดทางจะได้ยินเสียงเนี้ยตลอดมันไม่ work อยู่แล้ว ย้ำอีกครั้งนะครับย้อนไปคือผมอยากลองเป็นพิเศษเลย กับเงินประมาณ หกพัน กว่าบาทค่ายางผมผมโอเคผม happy อย่างที่ผมบอกผมถอดใส่ถอดสับถอดสับกับชุดอื่น แล้วผมใช้ชุดนี้วิ่งสักประมาณ ห้าหก เดือนผมก็ happy ถึงเวลาก็ถอดขายถูกๆไป ก็ยังโอเคได้เงินกลับมาบ้าง ได้ลองแล้วก็ได้ทำคลิป นิดหน่อย ก็โอเคฝากไว้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลก็แล้วกันเรื่องเสียงถ้าชอบขับรถ เล่นโค้งบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงผมว่าตัวนี้คุ้มแต่อายุการใช้งานผมไม่รู้เพราะผมก็เพิ่งมาลองเหมือนกัน มันอาจจะเกินปีสองปีได้ แต่มันจะกินในไหมกินนอกไหมหรือว่ามันจะลั่นขึ้นกว่าเดิมไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้ แต่ feel แรกที่ลงถนนมาแล้ววิ่งมาประมาณห้าร้อยโลมันได้ feel นี้ นุ่มจริงครับรอยต่อถนนดีครับดีเกินคาดครับนะครับแล้วก็หนึบไหมหนึบครับ ในโค้งนี่เห็นได้ชัดเลยว่าหนึบครับเสียงลั่นไหมลั่นครับ มันต้องแลกกันครับถ้าคุณจะเอาหนึบยังไงยางมีเสียงแน่นอนเพราะว่า friction ดอกยางเยอะๆแบบนี้ ลายยางน้อยๆแบบนี้ ยังไงมันเจอถนน มันก็ลั่นครับฝากไว้เท่านี้แหละ อยากจะทำคลิปเพื่อเป็นข้อมูลเพราะว่าตอนที่ผมหายางถูกๆซิ่งๆมาลองใส่ดูเนี่ยผมก็มาเจอแบรนด์นี้แหละ LANDSAIL ที่ว่าขายกันเยอะๆนะครับเห็นว่ามีประกันดีด้วยเนี่ยอะไรว่าบาดบวมแตกตำสามร้อยหกสิบห้าวันอะไรสักอย่างผมก็ไม่ชัวร์นะไม่ได้ดูเรื่องประกันเลยครับดูลายแล้วมันสวยดีแล้วก็แบบเออราคาถูกเว้ย ก็เลยเอามาลองใส่กับล้อที่มีดูก็ โอเค happy ฝากร้านคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยเข้าซอยพหลโยธินเจ็ดสิบสองมาตรงไป ขายของแม่งเลยไหนๆก็ไหนๆนะ อ้าว ตรงไป ตรงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเบี่ยงซ้าย ตรงเข้าไปเลย ตรงเข้ามาเนี่ยอ่า ทางขวามองไว้จากปากซอยเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรทางขวามองไว้เลย จะเห็นตึก สีเทาๆดำๆป้ายคอมิกเริ่มจางไปแล้วจอดหน้าร้านได้เลย นี่ ถึงจะมีกรวยกั้นไว้ก็จอดได้เลยครับเพราะว่าผมกั้นไว้ให้ลูกค้าจอดนี่แหละ อ่าแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับประกอบเครื่องจัดสเปคงาน unique งานเก็บสายละเอียดเน้นความใส่ใจทุกเม็ดไม่ยัดเยียดสเปคมาหาผมครับ คอมิกเจ้าของเดียวกับ ThxCom วันนี้ใครที่ดูเรื่องยาง RK ZERO ไปถ้า ขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยผมไม่ได้ไม่ได้มาเน้นพูดถึงสเปค มาเน้นให้ฟังเรื่องเสียงหนึบอยู่แล้วนุ่มนะครับแต่จะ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 นุ่มเออทุยจะนุ่มจะหนึบไปได้นานแค่ไหนอีกกี่เดือนกี่ปีผมตอบไม่ได้อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่เรื่องของความนุ่มหนึบผมยอมนะครับในราคา หกพัน กว่าบาทสี่เส้นเนี่ยแม่งโคตรถูก อย่างที่บอกครับใช้ห้าเดือนหกเดือนคุ้มแล้วส่วนความดังความเงียบไม่เงียบ เอาเป็นว่าไม่เงียบ ดังขนาดไหนน่าจะพอได้ยินเข้าไมค์นะครับแต่ ผมอายุสี่สิบเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรับได้กับ feel นี้ย้ำนะครับว่าผมใส่เล่นๆเท่านั้นเดี๋ยวสับกับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ชุดอีกชุดหนึ่งไป อันเนี้ยก็ใส่บ้างถอดบ้างใส่บ้างถอดบ้างโอเคครับขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับร้าน Comics ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ